ผ่อนความรู hmm. mm ้สึกเราไปที่กางอกบริเวณลิ้นปี่ช้าๆสูดลมหายใจอัดคลั่งหนึ่งผ่อนความรู้สึกเราไปที่กลงอกสูดลมหายใจอัดคลั่งหนึ่ผ่อนความรู้สึกเราไปที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่ช้าๆยกมือขวาขึ้นมาสองนิ้วแตะไปที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่ที่ฐานหน้าจิตสังเกตความรู้สึกกลางอกบริเวณลิ้นปี่ไว้จะมีความรู้สึกปุ๊บปุ๊บปุ๊บอยู่ที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่ปุ๊บปุ๊บ like a heartbeat but actually it's not จะมีความรู้สึกคล้ายๆหัวใจเต้น yeah sometimes i t feel like stronger sometimes weaker just don't worry about it ความคิดก็อยู่ส่วนความคิดจิตก็อยู่ส่วนจิต so thoughts stay where there y a but keep your keep in touch with your inner mind เมื่อรู้จักฐานของจิตแล้วกลางอกยังรู้สึกว่าอยู่คล้ายๆเมื่อนชาๆ seriously put your hands up ยกมือขึ้นมาทั้ง2ข้าง like can facing each other เราจะมีเรียนรู้วิธีการรับส่งคลื่นกระแสไปพร้อมๆกันสังเกตความรู้สึกที่มือไว้ Uh, all the living are connected their energy the connected living by จะมีกระแสอะไรอยู่ที่มือเรา You might feel some energy between your hands เหมือนแบตเตอรี่ใครมีมีไฟหลวงพ่อพ่วงให้ Like a battery, like he jump start the battery to you เม mm ื่อเราพ่วงไปแล้วสามารถไปพ่วงต่อได้เลย And you can also send the other people the loving kindness คราวนี้ลองขยับมือเข้าออกช้าๆ Slowly move your hand like in and out จะคล้ายๆเหมือนมีแรงดึงดูดเหมือนแม่เหล็กดูด Sometimes you feel like magnetic pulls, sometimes like warm or hot, yeah เ oh. มื่อรู้สึกไปเรื่อยๆร,รู้สึกไปเรื่อยๆกระแสนี่แหละสามารถเชื่อมต่อได้ให้เกิดสันติสุขจากจิตภายใน so so connect that our inner peace with the other people so like the world become we with inner peace the like the peaceful can that again เมื่อตนเองมีความสุขครอบครัวมีความสุขสังคมมีความสุขประเทศชาติและโลกใบน,นี้ก็จะเกิดความสุขเกิดขึ้นได้ so, จากจิตที่ um ได้ฝึกดีแล้ว When one of us start the training and we find peace inside, we are happy. Uh, our social become like happy and even the world become happy also and peace come back again. <coughs> <Now your> hand <coughs> stay still and look at his hand. Okay, when he move his hand, uh, your hand stay still. How do you feel? Mm, I can feel the energy in my hands like some waves are coming. So keep in touch at the middle of your chest and also focus on your hands. Uh, move your hand a little bit slowly. How do you feel? I can feel uh, something is there in between my hands, some some warmness, some, some wave, something is there. คราวนี้มือนิ่งสักครู่สูดลมหายใจยาว่อนความสึดลมหายใจค่อยๆหยใจลองรับกระแสดูอครั้งหนึ่งตอนนี้ที่มือเรารู้สึกอย่างไรโอเคลองขยับมือกันออกต่างกันอย่างไรรู้สึกได้อย่างไร a t i t s too much มั lot of energylots of energy and what about inside of you even your hands feel heavy but inside you might feel relaxedYes I'm feeling bit relaxed now. My mind is relaxed. ค่านี้ลองเคลื่อนมือดูซิต่างกันไหมความรู้สึก Yeah, I felt the change right away. ทันนี้ลองขยับมือขึ้นลงเพราะข้างในเรานิ่งเราก็เลยรับรู้ความรู้สึกได้ชัดเจน Very strong. Because, I can feel. Because inside receive calm, can you you is calm, so you can receive it. of มีรีสตองโอ้ถึงข้างนอกจะมีนิ่งแต่ข้างในเรานิ่งถึงข้างนอกจมีนิ่้างเรานิ่งอย่าง so good ข้างนอกไม่สงบแต่ข้างในบ ข้างนอกวุ่นวายแต่ภายในเราไม่วุ่นวายสุล <Yeah. S 1> มาเจียวยาพ่อนความรู้สึกลมหายใจกลางอกค่อยๆหล,ลับตาช้าๆเราจะมาร่วมแผ่เมตตาจากจิตภายในสัมผัสความรู้สึกกลางอกกุเรลิมปีไว้ inside middle chest the of you the middle of your at น้อมกุศลจากจิตภายในแผ่เมตตาไปไม่มีประมาณ With the good merit that you been like practice the mindfulness you can like expand loving kindness and com compassion or, like all around the world จากกลางอกแผ่ออกไปที่มือแผ่ออกไปทั่วตัวแผ่ออกไปรอบบริเวณสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดน uh, From your chest center you can expand the energy around yourself even around the Stockholm city, around the world, and around the universe. ออกไปทั่วโลกทั่วจักรวาลอันไม่มีประมาณภายในจะสงบไปเรื่อยๆจิตภายในจะปล่อยวางไปเรื่อยๆภายในก็นิ่งไปเรื่อยๆสงบไปเรื่อยๆ Inside of you will start to set in peace, you might feel calm and peaceful. นิ่งก็รู้สึกในความนิ่งสงบก็รู้สึกในความสงบ s e r v e the feeling at a chest center. คลื mm ่นกระแสจะวุบวุบวุบไปเรื่อยๆ so the energy will start to expand from your the middle of your chest from your inner mind ให้พวกเราทุกคนมีความสุขจากจิตที่ได้ฝึกดีแล้วภายใน may all the living be happy สันติสุขจะเกิดขึ้นอีกครั้ง so when people become happy when they find peace inside they can expand the loving kindness around us สันติภาพจะเกิดขึ้นเมื่อทุกคนได้เรียนรู้การฝึกจิตเจริญธรรมสูดลมให้เจียวาวผ่อนความรู้สึกบางอย่างออกไปเลยรู้สึกไงสัมพันธ์คุณตาตอบอันนี้เป็น very good experience I felt the energy is going from my chest like Some air is going out from my hands, my chest, and going to all over uh, the city, and then I thought of uh, the whole world, universe, my family members, and I felt it that it's go something is going from my chest and my hand, like it might be the energy, and I felt it very strongly. I think good experience. Uh, very soon, India will learn. So the Thank more you. you learn, the more you practice, is the more powerful that you feel. Uh, I think. Uh, these days, uh, youth are addicted to drugs. But I think the the most important drug they should get addicted to is meditation. This kind of a meditation. If they get addicted to this kind of a drug, definitely they will reach enlightenment. So we want everyone to get addicted to this kind of a meditation. The best one. <laughs> Thank you so Thank much. You <laughs> Kind of meditations which will not only let you know yourself but also will help you in being others or sending uh, good vibrations, good energy to other people, maybe your close ones, because it's a need. The real inner happiness is in serving others. This is what Mandelbal dhamma Dhammadipo is doing right now, and he understood what Buddha did the same thing, serve others. So now he's trying to teach people how to. Uh, serve others by sending them good energy so that they can have a happy and a peaceful life with a peaceful mind and I really felt very happy, very peaceful inside and in the future. Definitely I am going to meet him and learn more about it and one day we, we would like to invite him to India and come and take a session to uh, teach people this unique kind of meditation. Thank you very much for the lovely experience. energy uh, first of all i need to learn it strongly once i am happy then only i can send happiness to others the same way when i learn 100% okay now i am 100% ready to give it to others then i will surely do it because it's a real inner happiness so i need to be a student for some time first learn more and then take it there before that i think i need more people yeah but naturally yeah, you can do it within a few minutes Yes, yes, I felt it uh, uh, right away, like he made me feel, I felt the energy in my hands, in my heart, in my mind, like there was a connection everywhere, Yeah, it, even with him too, yes, and right. it, it, even me, and myself, all my organs, my heart and Just like first get Rajam um, and then you know automatically and appear Yes. So everybody also will just like you. Yes, definitely. So what we will do is uh, first of all I will take some long sessions in him where I will I want to go deeply inside it to learn more about it. I'm not the one okay I will take it very quickly and give it very quickly. No shortcut. Let me learn more, go more deeper. Yeah. I have questions in my mind. I will ask all the questions when my mind is clear. I would definitely take it to the other people for sure. Alright, and you also can learn more from these two and and signed to my code. Yes, that you can share it with me and uh, I would love to learn directly from him. Okay. Right. You remind, thank you very much. That's great.